بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ เกี่ยวกับเรื่องของวิชาฟารอเอ็ดหรือการแบ่งมรดก เราเข้าไปสู่ การแบ่งมรดกตามตารางแล้ว เราได้เรียนรู้มาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการหาจำนวนส่วนของกองมรดกหรือจำนวนกองมรดก เราเรียนรู้มาแล้วว่าจะหากันอย่างไร แล้วเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า <coughs> ผู้หรือว่าอัตราส่วนที่ จะได้รับมรดกเนี่ยมีทั้งหมดหกตัว วนเวียนอยู่แค่หกตัวนี่แหละอันนี้ต้องย้ำทุกครั้ง หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม สองส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนหกแล้วก็หนึ่งส่วนแปด อันนี้ต้องเป็นสิ่งที่ท่องจำแล้วก็การหาจำนวนกองของมรดกก็สี่ขั้นตอน ตะมาโซนตะดาโคนตะวาฟกตะบายน นะครับ แล้วก็วิธีการจัดการทำอย่างไร อันนี้เราก็พยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องทบทวนกันให้เกิดความแม่นยำแล้วก็ให้ชำนาญให้มากที่สุด ถ้าชำนาญในเรื่องนี้แล้วอัลฮัมดุลิลลาห์ การหาจำนวนส่วนของกองมรดกมันก็จะง่ายขึ้น รวมทั้งครั้งที่แล้วนี่บอกกับพี่น้องไปแล้วนะครับว่า มรดกหรือกฎเกณฑ์ต่างๆของบรรดาผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดกเนี่ย มีทั้งหมด สี่สิบกฎเกณฑ์ ในหนังสือไม่ได้ให้ข้อสรุปเอาไว้ ถ้าพี่น้องฉลาดก็จะไปดูเนี่ยลูกชาย ครั้งที่แล้วเรียนไปแล้วสองกฎเกณฑ์ ลูกชายได้รับรับรับมรดกในสามสภาพหรือสามกฎเกณฑ์ ลูกสาวก็จะได้รับมรดกในกี่สภาพกี่กฎเกณฑ์เดี๋ยวก็จะค่อยๆเรียนกัน นะครับสามีได้รับกี่กฎเกณฑ์ ภรรยาได้รับกี่กฎเกณฑ์พ่อและแม่ได้รับกี่กฎเกณฑ์เนี่ย แต่ละกฎเกณฑ์เหล่านั้นเนี่ย ของแต่ละบุคคลเอามารวมกฎเกณฑ์ต่างๆทั้งหมดรวมแล้วมันได้สี่สิบข้อพอดี เราเรียนไปแล้วสองข้อครั้งที่แล้วรวมทั้งตัวอย่างด้วยวันนี้มาเรียนข้อที่สาม ของ การรับมรดกของลูกชายในสภาพที่สาม นะครับ ดูบนกระดานนะครับ การรับมรดกของลูกชาย สภาพที่สาม นะครับ สภาพที่สามนี้ได้รับมรดก ลูกชายนะ ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือร่วมกับลูกสาวของผู้ตาย ในอัตราชายสองส่วน หญิงหนึ่งส่วน คำว่าในอัตรา ในอัตราชายสองส่วนหญิงหนึ่งส่วนเนี่ยนะครับพี่น้อง ดูให้ดีนิดนึง คำว่าชายตรงนี้มันตกในหนังสือเนี่ยเขียนไปนิดนึงในอัตราชายสองส่วนหญิงหนึ่งส่วน ในหนังสือเนี่ยนะครับมันตกไปนิดนึง นะครับให้ใส่ด้วย ดูตัวอย่างเลยครับพี่น้องตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสาม การรับมรดกของลูกชายในสภาพที่สาม โจทย์หรือตัวอย่างที่สาม มีโจทย์ว่า บุคคลหนึ่งเสียชีวิต ได้ทิ้งลูกชายเอาไว้หนึ่งคน ฟังให้ดีนะครับลูกชายหนึ่งคนลูกสาวทิ้งเอาไว้เท่าไหร่ครับสองคน สามี หนึ่งคนแน่นอนยิ่งคนคนหนึ่งตายไปแล้วชิงสามีไปสองคนไม่ได้ต้องเอาสามีที่ยังยังอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกันฉันสามีภรรยานะครับสามีนี่หนึ่งคน พร้อมเงินจำนวน สามแสน บาท กรณีนี้เนี่ยนะครับแบ่งมรดกอย่างไรพี่น้อง ลูกชายจะได้เท่าไหร่ ลูกสาวได้เท่าไหร่สามีได้เท่าไหร่จากทรัพย์ทั้งหมด สามแสน บาท อ้าวดูตารางเลยนะครับเดี๋ยวพี่น้องดูนะ มรดกมีเท่าไหร่ครับ สามแสน เราตั้งเป็นกองเป็นนั่นก่อนเลยนะพี่น้องตั้งเป็นในส่วนของมรดกก่อนเลยนะครับว่ามี สามแสน ผู้รับมรดกมีใครบ้าง แน่นอนผู้รับมรดกก็จะมีสามีแล้วก็มีลูกชายแล้วก็มีลูกสาว ในตารางในหนังสือเนี่ยจะสับกันนิดนึง ผมเอาสามีขึ้นไปไว้ข้างบนเอาลูกชายลูกสาวองลงมาไว้ข้างล่าง เพราะว่าไอ้การทำ PowerPoint เนี่ยมันจะต้องทำตามลำดับตรงมาตรงนั้นนะครับเพราะว่าส่วนเหลือจะต้องอยู่ข้างล่างนะ อ่ะดู อัตราส่วน อัตราส่วนที่ จะได้รับเนี่ย นะครับ สามีเขาได้รับเท่าไหร่ ยังไม่รู้เพราะยังไม่ได้เรียนผมใส่ให้ไปก่อนสามีจะได้รับหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ของกองมรดก เรื่องของสามีนี่ยังไม่ได้เรียนนะ เรากำลังเรียนอยู่ในเรื่องของลูกชาย แต่ที่ใส่ให้เป็นตัวอย่างแล้วก็บอกไปก่อนพี่น้องก็จำจำเอาไว้ก่อนแล้วกัน สามีในกรณีที่ผู้ตายมีลูกชายหรือมีลูกนะสามีจะได้หนึ่งส่วนสี่ก็จำจำเอาไว้ พอเดี๋ยวเข้าไปเรียนเรื่องสามีปั๊บมันก็จะเกิดความเคยชิน ตอนนี้เรากำลังเรียนอยู่ในเรื่องของลูกชายลูกสาวเนี่ยยังไม่ได้เรียนนะเรียนลูกชายก่อน ลูกชายในสภาพที่สามนี้ได้รับมรดกร่วมกับลูกสาวของผู้ตายในอัตรา ชายสองหญิงหนึ่งส่วน นะครับ สองคนนี้ก็จะรับส่วนเหลือร่วมกัน เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วเนี่ย ผู้ชายจะได้สองกองผู้หญิงจะได้หนึ่งกองในส่วนที่เหลือเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นดูต่อจำนวนกองของมรดก จะเป็นกี่กอง นะครับ ตะมาซนมีไหมไม่มีส่วนเหมือนกันไม่มี ตะวาโฟก ขอโทษทีตะดาโคนส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัวไม่มี ตะวาโฟกไม่มีตะบายนไม่มีพอมันมีตัวเดียวก็เอาตัวเนี้ยตัวเดียวนี่แหละ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเอาตัวเดียวนี่แหละมาเป็น จำนวนกองของมรดกได้กี่กองครับ ได้กี่สี่กองหรือสี่ส่วน นะ ทรัพย์มีเท่าไหร่ครับพี่น้อง ทรัพย์เรามีทั้งหมด สามแสน แบ่งออกเป็นสี่ส่วนหรือสี่กอง ก็จะได้กองละ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ แบ่งทรัพย์ทรัพย์ตรงไหนครับ สามแสนเนี่ย แบ่งทรัพย์ออกเป็นสี่ส่วนหรือสี่กอง ได้กองละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะ อ่ะดูต่อครับ ส่วนได้ของสามี ที่บอกว่าหนึ่งส่วนสี่เนี่ยตรงนี้มีสี่ส่วนส่วนได้ของสามีก็จะได้หนึ่งส่วน ใช่ไหมฮะหนึ่งส่วน ทีนี้ ของลูกชายของลูกสาวเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสามส่วน สามส่วนตรงนี้พี่น้องต้องเข้าใจนิดนึงนะสามส่วนเนี่ย ในเมื่อมันเหลือสามส่วนมันก็ลงตัวพอดี เพราะผู้ชายเนี่ยเขาจะได้เท่าไหร่นะสอง สองกองผู้หญิงได้กองหนึ่งมันเหลืออยู่เท่าไหร่ครับเหลืออยู่สามกองอ่าในเมื่อเหลืออยู่สามกองลูกชายก็จะเอาจากสามกองเนี่ยไปสอง ลูกสาวก็จะเอาจากสามกองเนี่ยไปหนึ่ง อันนี้สองอันนี้หนึ่งรวมกันเป็นสามส่วน ใช่ไหมลงตัวพอดีอ้าววิธีจะเช็คว่าแบ่งแบ่งถูกหรือเปล่า หนึ่งบวกสามก็เท่ากับสี่ เพราะจำนวนกองของมรดกมีเท่าไหร่นะมีสี่กองสี่ส่วน สี่ส่วนมีทรัพย์อยู่สามแสน เราก็เอาสามแสนเนี่ยหารด้วยสี่ ได้กองละ เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็มาดูเลยนะครับ ทรัพย์ที่ได้เนี่ยสามีจะได้เท่าไหร่ลูกชายจะได้เท่าไหร่ ลูกสาวจะได้เท่าไหร่ ปรากฏว่าสามีได้หนึ่งส่วน ตรงนี้ส่วนละเท่าไหร่ครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน สามีก็จะได้รับทรัพย์ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ้าวดูต่อผู้ชายลูกชายเนี่ย อันนี้มันส่วนละ เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหมลูกชายก็ได้สองส่วน ลูกชายก็จะได้หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ลูกสาวก็จะได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่ากับสามีของผู้ตาย ใช่ไหมเพราะนั้นนี่คือการแบ่งมรดก ในกรณีที่ ผู้ตายทิ้งสามีเอาไว้คนหนึ่งลูกชายคนหนึ่งลูกสาวคนหนึ่ง สามีอันเนื่องมาจากผู้ตายมีลูกสามีก็ได้หนึ่งส่วนสี่ ในตารางมีเศษหนึ่งส่วนสี่ตัวเดียวก็ไม่ต้องไปหาอะไรแล้วเอาสี่นี่แหละมาเป็นจำนวนกองของมรดก สามี ได้ไปหนึ่งกองเพราะหนึ่งส่วนสี่จากสี่มันก็คือหนึ่ง ใช่ไหมครับเหลืออีกสามกอง เหลืออีกสามกองลูกชายเขาได้สองกองลูกสาวเขาได้หนึ่งกองเพราะฉะนั้นแต่ละกองนั้น เจ็ดหมื่นห้า สามีได้หนึ่งกองก็ได้เจ็ดหมื่นห้า ลูกสาวได้หนึ่งกองก็เจ็ดหมื่นห้า ส่วนลูกชายเขาได้สองกอง จากผู้หญิงเนี่ยได้สองนี่สองกองเขาก็ได้เจ็ดหมื่นห้าคูณสองก็ได้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท นะครับเนี่ยแบ่งมรดก คิดว่าพี่น้องคงเข้าใจนะครับก็พยายามอธิบายไปช้าๆเลยนะ ทำจาก PowerPoint เนี่ยมันก็ มันใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามแต่ในตารางในหนังสือนะครับมันก็มีด้วยนะครับในตารางในหนังสือก็มีด้วย อ่ะคิดว่าเข้าใจนะ เพราะผมเนี่ยบอกตรงๆว่า เวลาสอนในห้องเรียนจริงๆเนี่ยนะ มีนักเรียนนั่งเรียนกันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะจี้ถามแหละคนนี้ได้เท่าไหร่ ขีดตารางว่างๆไว้เลยนะครับบน บนกระดานดำนี่ได้เท่าไหร่ส่วนได้เป็นยังไงยังไงถามถามถามพอทุกคนตอบได้ปั๊บมันโล่งใจ เพราะอะไรล่ะเพราะว่าแสดงว่าคนเหล่านั้นเข้าใจ แต่ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าไม่เข้าใจเนี่ยก็จะตอบไม่ได้ ใช่ไหมไม่เข้าใจนี่ตอบไม่ได้ ถ้าตอบได้ก็แปลว่าเข้าใจทีนี้ไอ้สอนกลางอากาศเนี่ยก็พยายามลำดับความนะครับบางคนที่โทรศัพท์มาก็อัลฮัมดุลิลละห์ ให้กำลังใจผมดีมากว่าอาจารย์อาจารย์สอนย้ำดีจริงๆเลย ย้ำมากไปเปล่า <laughs> ผมว่าสำหรับคุณเนี่ยอาจจะได้แต่ว่าบางคนอื่นๆเนี่ยเขาไม่ทันเลยนะครับจนกระทั่งบางคนโทรศัพท์มาถามว่าอาจารย์ใน YouTube อาจารย์เอาลงไว้บ้างเปล่าเอาลงทุกตอนเลยนะพี่น้อง สามสิบกว่าคาบเรียนแล้วนะเอาลงไปใน YouTube นะ นะ ฟารอเอสตอนหนึ่งฟารอเอสตอนสองฟารอเอสตอนสามนะครับก็เอาลงไปตอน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 ทั้งหมดนะสามสิบกว่าตอนแล้วนะเอาลงไปแล้วนะครับคิดว่าถ้าพี่น้องไม่เข้าใจในส่วนไหนก็ไปดูแล้วกัน นะครับไปดูกันแล้วกันว่าบทเรียนตรงนี้หัวข้อตรงนี้มันน่าจะอยู่ที่ตอนที่เท่าไหร่ก็ลองเอาไปเรียนดูนะครับ เราย้ายแล้วพี่น้อง ดูบนกระดานดำเลยนะครับไปหัวข้อที่สองเลย เราเรียนไปแล้วลูกชายได้รับมรดกไปเท่าไหร่นะสามสภาพ สามสภาพ อ่ะดูบนกระดานต่อหัวข้อที่สองในบทเรียนที่เจ็ดเนี่ย ลูกสาวของผู้ตาย ลูกสาวของผู้ตาย ลูกสาวของผู้ตายเนี่ย ได้รับมรดกจากผู้ตายเท่าไหร่ ลูกสาวของผู้ตาย จะได้รับมรดกจากผู้ตาย ในสามสภาพดังต่อไปนี้ อ่าดูนะสามสภาพดังต่อไปนี้ พี่น้องทำฟังอธิบายนิดนะ กฎเกณฑ์ต่างๆทั้งหมด ที่จะสอนต่อพี่น้องต่อไปนี้เนี่ยนะ เป็นของลูกชายสาม สามกฎหรือสามสภาพเรียนไปแล้ว ต่อไปนี้จะสอนของลูกสาวของผู้ตายอีกสามสภาพรวมกันเป็นหกสภาพ กฎเกณฑ์ต่างๆทั้งหมดบอกแล้วพี่น้องมีรวมกันแล้วเนี่ยสี่สิบกฎเกณฑ์ ของผู้ชายลูกชายเอาไปสาม ลูกสาว เอาไปสามเหมือนกัน เอา ผ่านไปเลย ดูบนกระดานนะครับการรับมรดกของลูกสาว สภาพที่หนึ่ง ของลูกสาวนะ ได้รับมรดกหนึ่งส่วนสอง ของมรดก ถ้าหากว่าผู้ตาย มีลูกสาวเพียงคนเดียว และผู้ตายไม่มีลูกชาย คนใดร่วมอยู่ด้วย อ่านใหม่ <coughs> ลูกสาวของผู้ตาย ได้รับมรดกหนึ่งส่วนสองของกองมรดก ถ้าหากว่าผู้ตายไม่มีลูกสาวเอ้ยขอโทษที ถ้าหากว่าผู้ตายมีลูกสาวเพียงคนเดียวและไม่มีลูกชายของผู้ตายคนใดร่วมอยู่ด้วย ลูกชายก็ไม่มี ลูกสาวนะครับมีคนเดียว นะครับอาจจะมีทายาทคนอื่นๆอีกแต่เงื่อนไขตรงเนี้ยลูกสาวต้องมีคนเดียวและต้องไม่มีลูกชายร่วมอยู่ด้วยนางจะได้รับมรดกหนึ่งส่วนสอง ดูตัวอย่างนะ ตัวอย่างการรับมรดกของลูกสาวในสภาพที่หนึ่ง ตัวอย่างนี้จะอยู่ในข้อ สองจุดหนึ่ง ดูโจทย์ดูโจทย์ดูโจทย์นะครับพี่น้อง โจทย์มันก็คืออย่างนี้ บุคคลหนึ่งเสียชีวิต ได้ทิ้งลูกสาวเอาไว้หนึ่งคน ทิ้งแม่ แล้วก็หลานชาย หลานชายคือลูกชายของลูกชายผู้ตาย หนึ่งคน พร้อมเงินจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท นะกรณีเนี้ยลูกสาวจะได้เท่าไหร่ หลานชายจะได้เท่าไหร่ แม่จะได้เท่าไหร่ หลานชายต้องเข้าใจนิดนึงว่าเป็นหลานชายที่มาจากลูกชายของลูกชายผู้ตาย กี่คนครับหนึ่งคน ใช่ไหมลูกสาวได้เท่าไหร่หลานชายได้เท่าไหร่แม่ได้เท่าไหร่ดูตารางเลยพี่น้องครับ ก่อนจะเข้าดูตารางทบทวนนิดนึงการหา หาจำนวนกองของมรดกผมเอามาแทรกขั้นเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อทบทวนตรงนี้ วิธีการหาจำนวนกองของมรดกมีสี่ขั้นตอนหนึ่งตะมาส้นส่วนเหมือนกันเอาไว้ตัวเดียว สองตะดาโคน นะส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัวเอาส่วนน้อยตัดทิ้งไปเอาส่วนมากเป็นหลัก ตะวาฟกเป็นเลขคู่ทั้งสองตัวแต่ส่วนน้อยหารส่วนมากไม่ลงตัวกรณีนี้หักตัวใดออกก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเอาไปคูณจำนวนเต็มผลที่ได้คือ คือจำนวนกองของมรดกตะบายนเป็นเลขคู่ตัวหนึ่งเป็นเลขคี่ตัวหนึ่งจับทั้งสองคูณกันคือจำนวนกองของมรดกนะเข้าใจนะทวนเร็วๆ อ่ะ ต่อไปนี้พี่น้องดูนะดูให้ดี เมื่อกี้โจทย์คืออะไร โจทย์คืออะไร ดูโจทย์ใหม่ บุคคลหนึ่งเสียชีวิตได้ทิ้งลูกสาวไว้หนึ่งคน แม่หลานชายทิ้งทรัพย์เอาไว้แสนสามหมื่นแปดพัน นะครับวิธีแบ่งแบ่งยังไงครับ เอาเลยเอาจำนวนทรัพย์มาตั้งไว้ก่อนเลยหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันบาท ดูให้ดีนะครับ ผู้รับมรดกมีใครบ้าง มีลูกสาว ผู้รับมรดกเนี่ยทางแถบเนี่ยมันจะมีสีเดียวกัน ผู้รับมรดกคือลูกสาว มีกี่คนครับแม่ ลูกสาวคนหนึ่ง แล้วก็แม่ แล้วก็หลานชายของผู้ตายหนึ่งคน ผู้รับมรดกมีสามคนนะลูกสาวแม่แล้วก็หลานชาย สังเกตให้ดีว่าลูกสาวมีคนเดียวในสภาพ ที่หนึ่งนี้ลูกสาวจะได้รับเท่าไหร่ครับ จะได้รับหนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมได้รับหนึ่งส่วนสองเพราะเราเรียนไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ทีนี้อัตราส่วน เราก็ต้องอัตราส่วนในช่องเนี่ยเราก็ต้องมาหาดูลูกสาวได้เท่าไหร่แม่ได้เท่าไหร่หลานชายได้เท่าไหร่ ปรากฏว่าเมื่อสักครู่นี้เราเรียนไปแล้วลูกสาวของผู้ตายในข้อ สองจุดหนึ่ง เนี่ยได้รับมรดกเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสอง โดยมีเงื่อนไขว่าผู้ตายมีลูกสาวเพียงคนเดียว แล้วก็ไม่มีลูกชายร่วมอยู่ด้วยถ้ามีหลานชายก็ต้องหากไม่เกี่ยว นะ แม่ได้เท่าไหร่ครับแม่ได้หนึ่งส่วนหกความจริงแม่เนี่ย ยังไม่ถึงเรายังไม่ได้เรียน ผมใส่ให้ไปก่อนเป็นความรู้แม่ได้หนึ่งส่วนหกถ้าผู้ตายมีลูก แม่ได้หนึ่งเท่าไหร่นะหนึ่งส่วนหก นะครับสภาพของแม่เรายังไม่ได้เรียนนะเรากำลังเรียนในสภาพของลูกสาวลูกสาวมีคนเดียวได้หนึ่งส่วนสองแม่ได้หนึ่งส่วนหกหลานชายได้ส่วนเหลือ อ่าหลานชายได้ส่วนเหลือแล้วก็จะมาหาจำนวนกองของมรดก จำนวนกองของมรดกเนี่ย ก็หาทีละขั้นตอนตามาซนมีไหม ส่วนที่เหมือนกันไม่มีก็ไม่ต้องเอาไม่ต้องไปหา ตาดาคนส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัวมีไหมปรากฏว่ามี กฎเกณฑ์ของเราในเมื่อ ส่วนน้อยไปหารส่วนมากลงตัวกฎเกณฑ์ของเราก็คือเอาตัวมากมาเป็นหลัก สองกับหก หกมากกว่าเอาตัวมากมาเป็นหลักเพราะฉะนั้นจำนวนกองของมรดกจึงได้หกส่วนหกกองด้วยกัน ใช่ไหม เอาละ ทรัพย์เนี่ยมีแสนสามหมื่นแปดพันบาท นะครับ จำนวนกองมรดกมีหกกองเพราะฉะนั้นเราก็แบ่งทรัพย์ออกเป็นหกส่วน ได้ส่วนละ สองหมื่นสามพัน บาท แบ่งทรัพย์ออกเป็นหกส่วนเพราะอะไรที่แบ่งหกส่วนเพราะจำนวนกองมันมีหกกองก็คือหกส่วน มีมรดกหนึ่งสามแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์แสนสามหมื่นแปดพันบาทก็ได้ส่วนละได้กองละสองหมื่นสามพันบาทนะเอามาดูส่วนได้ ส่วนได้ของลูกสาวนี่จะได้กี่กอง ได้สามกองเพราะสองเนี่ยเอาไปหารหกมันได้สาม นะสองเอาไปหารหกมันได้สามลูกสาวก็ได้สามส่วน แม่ได้เท่าไหร่ครับแม่ได้หนึ่งส่วนเพราะหกเอาไปหารหกได้หนึ่ง นะครับ สามบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสี่ เหลือเท่าไหร่ครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ หกลบด้วยสี่ เหลือเหลือสอง เห็นไหม หกลบด้วยสี่เหลือสอง วิธีการจะหาว่าแบ่งถูกต้องหรือเปล่าก็อย่างนี้ สามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกสองเป็นหกหกส่วนลงตัวพอดี ก็แปลว่าแบ่งถูกต้อง นะครับทีนี้ทรัพย์ที่ได้ ลูกสาวจะได้กี่บาทแม่จะได้กี่บาทหลานชายจะได้กี่บาทนะครับ ในเมื่อมันมีหกส่วน ก็เอาเงินจำนวนนี้ตั้งหารด้วยหกออกมาได้ส่วนละ สองหมื่นสามพัน อยากจะรู้ว่าลูกสาวของผู้ตาย ได้รับ สามส่วนเนี่ยมันกี่บาทก็เอาสามเนี่ยมาคูณกับ สองหมื่นสามพัน ได้ทั้งหมด หกหมื่นเก้าพัน ใช่ไหม แม่ ได้หนึ่งส่วน ส่วนละ สองหมื่นสามพัน แม่ก็ได้แค่ สองหมื่นสามพัน ดูนะ หลานชายได้กินส่วนเหลือได้ทั้งหมดสองส่วน นะครับสองส่วนนี่คูณด้วย สองหมื่นสามพัน ก็จะได้ สี่หมื่นหกพัน นี่คือการแบ่งมรดก อีกเคสหนึ่งอีกอีกอีกข้อความหนึ่งหรือว่าอีก อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ เป็นการแบ่งมรดกนะครับตามหลักการของอิสลาม นะครับที่พี่น้องได้ ได้ได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะก็ได้รับการแบ่งทีละขั้นตอนเนี่ยคิดว่าพี่น้องคงจะทันนะครับ เอาเวลาเหลืออยู่ประมาณ หกเจ็ด นาทีทำไงต่อดูตัวอย่าง ดูสภาพที่สองเลยแล้วกันนะ สภาพที่สองของลูกสาว ของผู้ตาย ได้รับมรดกในกฎเกณฑ์ที่สองนี้อย่างไร นะครับ ดูบนกระดานนะครับ การรับมรดกของลูกสาวสภาพที่สอง ได้รับมรดกของผู้ตายเท่าไหร่ครับสองส่วนสาม ของมรดก ถ้าหากว่าผู้ตาย มีลูกสาวสองคนขึ้นไป ตั้งแต่สองคนขึ้นไปนี่แหละ นะครับ มรดกของกลุ่มลูกสาวจะได้รับสองส่วนสาม และ นะครับ จะต้องไม่มีลูกชายของผู้ตายคนใดร่วมอยู่ด้วย นี่คือกฎเกณฑ์ของลูกสาวในสภาพที่สอง ทวนใหม่ลูกสาวในสภาพที่สองได้รับมรดกสองส่วนสามของมรดกถ้าหากว่าผู้ตายมีลูกสาวตั้งแต่สองคนขึ้นไป และต้องไม่มีลูกชายของผู้ตายร่วมรับมรดกอยู่ด้วย อ่ะตัวอย่าง ตัวอย่างการรับมรดกของลูกสาวในสภาพที่สอง ตัวอย่างนะ บุคคลหนึ่งเสียชีวิต ได้ทิ้งลูกสาวเอาไว้สองคน สามี หลานชายหนึ่งคน หลานชายนี่คือลูกชายของลูกชายผู้ตาย พร้อมเงินโอ้เงินเกือบล้านน่ะพร้อมเงิน หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท กรณีนี้ให้แบ่งมรดกตามตารางต่อไปนี้นะครับตารางต่อไปนี้เลยไม่ต้องดูและไม่ต้องทวนและไอเนี่ยวิธีการหาจำนวนส่วนของกองมรดกคิดว่าพี่น้องคงได้หมดแล้วนะครับเอาตรงนี้เลย ทรัพย์มีเท่าไหร่ครับพี่น้องเมื่อสักครู่นี้บอกเอาไว้ทรัพย์มีทั้งหมด หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท ผู้รับมรดกมีใครบ้างครับก็มี ลูกสาวสองคนใช่ไหม แล้วก็มีสามี แล้วก็มีหลานชาย นะครับผู้รับมรดก มีทั้งหมดสามคนลูกสาวสองคนสามีแล้วก็หลานชายพี่น้องดูตามไปในหนังสือแล้วก็ได้หรือจะดูบนกระดานนี่ก็ได้ ผู้รับมรดกมีลูกสาวสองคนสามีแล้วก็หลานชายอัตราส่วนที่เขาจะได้รับกันคืออะไร ลูกสาวได้สองส่วนสามพอเมื่อสักครู่เนี่ยเรียนไปแล้ว ลูกสาวของผู้ตายเนี่ยตั้งแต่สองคนขึ้นไปจะได้รับมรดกในอัตราส่วนสองส่วนสาม สามีได้หนึ่งส่วนสี่สามีนี่ยังไม่ได้เรียนนะบอกไปก่อนเลย บอกไปก่อนเลยสามีเนี่ย ได้หนึ่งส่วนสี่เพราะอะไรเพราะว่าผู้ตายมีลูกสามีได้หนึ่งส่วนสี่นะหลานชายก็ได้ส่วนเหลือหลานชายนี่ก็ยังไม่ได้เรียน นะครับแต่ว่าได้ส่วนเหลือนะครับ หลานชายเหลนชายหลนชายได้ส่วนเหลือหมดเลยนะครับ หลานชายได้ส่วนเหลือทีนี้ มาดูนะครับว่าจำนวนกองของมรดกจะได้เท่าไหร่เออจำนวนกองของมรดก เมื่อสักครู่นี้ เราบอกไปแล้วนะครับว่าจำนวนกองของมรดกหาทั้งหมดสี่ขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งตะมาซนมีไหมส่วนเหมือนกันไม่มีก็ไม่ต้องหา อันที่สองตะดาโคนส่วนน้อยหารส่วนมากลงตัวมีไหม ไม่มีไม่ต้องหา ตะวาฟกทั้งคู่เป็นเลขคู่ อันนี้คู่ตัวหนึ่งคี่ตัวหนึ่งไม่มีก็ไม่ต้องหา อันที่สี่ เขาเรียกว่าตะบายนตัวหนึ่งเป็นเลขคี่อีกตัวหนึ่งเป็นเลขคู่วิธีการก็คือจับสองตัวเนี่ยมาคูณกัน สามคูณสี่ได้เท่ากับสิบสอง อ่า สามเอ่อสามเนี่ยคูณสี่ได้เท่ากับสิบสองเพราะฉะนั้น จำนวนกองของมรดกจึงได้เท่ากับสิบสองกองสิบสองส่วน เรามีทรัพย์ทั้งหมด หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน แบ่งออกเป็นสิบสองกอง ก็จะได้กองละ ห้าหมื่นหกพัน บาท ห้าหมื่นหกพัน บาท นะครับ ห้าหมื่นหกพัน บาทเอามาจากไหน เอามาจากการที่เอาจำนวนทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยหารด้วยสิบสองส่วนหรือสิบสองกอง ได้ส่วนละ ห้าหมื่นหกพัน บาท มาดูนะครับว่าส่วนได้ลูกสาวสองคนจะได้เท่าไหร่สามีจะได้เท่าไหร่หลานชายจะได้เท่าไหร่ ดูนะครับ ลูกสาวสองคนก็จะได้เท่าไหร่ สองส่วนสาม สองส่วนสามเนี่ยเอามาจากไหนเนี่ย ลูกสาวสองคนได้สองส่วนสามได้ทั้งหมดแปดส่วนเอ๊ะแปดส่วนเอามาจากไหน พี่น้องทำนี่นะ เอาสามเนี่ยเอาไปหารสิบสอง สามหารสิบสองได้เท่าไหร่ครับได้สี่ สี่นี้ต้องกลับไปคูณสองด้วยเพราะมันไม่ใช่หนึ่งส่วนสามแต่มันเป็นสองส่วนสาม เอาใหม่นะช้าๆสามเนี่ยเอาไปหารสิบสอง ได้เท่ากับสี่ นะ สี่เอาไปคูณสองได้เท่ากับแปด เพราะมันไม่ใช่หนึ่งส่วนสามแต่มันเป็นสองส่วนสามเพราะฉะนั้นลูกสาวสองคนนี้ก็จะได้แปดส่วนจากสิบสองส่วน สามีนะครับได้เท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสี่เอาสี่ไปหารสิบสอง ได้เท่าไหร่ครับได้สาม สี่เอาไปหารสิบสองได้สาม แปดกับสามรวมกันเป็นสิบเอ็ดทรัพย์มีสิบสองกองเพราะฉะนั้นส่วนเหลือก็เหลือหนึ่งกอง ใช่ไหมเหลือหนึ่งกองแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสองก็แบ่งถูกแล้วสิบสองกอง เพราะฉะนั้นลูกสาว สองคนได้แปดกอง สามีได้สามกอง หลานชายได้หนึ่งกองหรือหนึ่งส่วน มาดูทรัพย์ที่ได้ ทรัพย์ที่ได้นั้นพี่น้องดูนะ ทรัพย์ที่ได้ อยากจะรู้ว่าลูกสาวสองคนเนี่ยเขาได้ทรัพย์เท่าไหร่ก็เอาแปดไปคูณเนี่ย ห้าหมื่นหกพันบาท ก็จะได้สี่แสนสี่หมื่นแปดพันบาท นะ ทีนี้เขามีสองคนก็เอาจำนวนนี่ละหารสองอีกทีหนึ่ง สี่แสนสี่หมื่นแปดพันบาทพอหารสองมันก็จะเหลือสองแสนสองหมื่นสี่พันบาท แต่ละคน สองคนนี่รวมกันเลยนะได้จำนวนนี้ แต่อยากจะรู้ว่าแต่ละคนได้เท่าไหร่ก็เอาเนี่ยหารสองนะครับสี่แสนสี่หมื่นแปดพันบาทหารสองก็จะเหลือสองหมื่นสองแสน เอ่อสองแสนสองหมื่นสี่พันบาทนะครับ อ่ะต่อไป สามี ได้สามส่วนเอาสามไปคูณกับห้าหมื่นหกก็จะได้หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันบาท ส่วน หลานชายได้หนึ่งส่วนตรงนี้มันส่วนละห้าหมื่นหกก็ได้ไปห้าหมื่นหก นะครับนี่แหละคือตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งของการแบ่งมรดกในกรณีของผู้ตายมีลูกสาวสองคนขึ้นไปตั้งแต่สองคนขึ้นไปได้สองส่วนสาม สองส่วนสามนี้เอาสามไปหารสิบสองได้สี่เอาสี่ไปคูณกับสองได้แปด นะครับเขาได้สองส่วนสามไม่ใช่หนึ่งส่วนสามนะครับเพราะนั้นนี่คือตัวอย่างนะครับ พี่น้องเวลาหมดลงไปนานแล้วนะครับเอาละต้องจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนเราติดค้างเอาไว้นะครับ ในกฎเกณฑ์ของลูกสาวข้อที่ สองจุดสาม ข้อที่ สองจุดสาม ติดค้างเอาไว้นะครับเอาละเดี๋ยวข้อที่ สองจุดสาม นั้นครั้งต่อไปเราก็จะมา เรียนแล้วก็มามีตัวอย่างเป็นตารางแบบนี้แหละ คิดว่าน่าจะทันนะสอนไปช้าๆแล้วแล้วก็มีตัวอย่างมีตารางทั้งในหนังสือแล้วก็บนบนกระดานให้ดูด้วยนะครับ ต้องจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์